น้องหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนน้องหญิงทำงานเนาะมาทำวันวัน coaching กันอีกรอบนึง
ค่ะไม่เป็นไร
นะครับโอเคหญิงช่วงนี้วันนี้ลูกค้าเราเยอะเนาะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ลูกค้าเยอะมาก
ปกติพี่ทำงานเสาร์อาทิตย์พี่รู้สึกว่าลูกค้าจะไม่เยอะขนาดนี้
ใช่มันน่าจะสิ้นเดือนด้วยมั้งคะหนูว่า
อ๋อใช่น่าจะช่วงสิ้นเดือนเนาะแล้วก็ลูกค้ามาพร้อมกับพายุด้วยช่วงนี้
ใช่ค่ะพายุเข้าเลย
ใช่ ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะโควิดหมดไปแล้วแต่ว่าช่วงนี้อากาศแปลกๆเนาะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวมีพายุเข้าก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคจำได้ไหมว่ารอบที่แล้วเราคุยกันเรื่องอะไร
เราคุยกันเรื่องช่วงที่แล้วเรา อ่าช่วงครั้งก่อนใช่ไหมคะ
รอบที่แล้วใช่ครับ
ก็จะเป็น KPI ค่ะ
KPI โอเคเดี๋ยวลองคุยให้พี่ฟังคร่าวๆซิว่า KPI เรารับกี่ point แล้วก็ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ KPI เรามี3,000 point ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะ จะมีแบบของ KPI ของเราเองแล้วก็ของสาขา
จ้ะ
ค่ะ
เรารับ Financial เท่าไหร่
อ่า เท่าไหร่อืมของเราเฉพาะของเราใช่ไหมคะ
เฉพาะน้อง
ของหนู
Financial
เราอยู่ที่1,200 ค่ะ
1,200 point เนาะเปลี่ยนจากเดือนปีที่แล้วเนาะปีที่เรารับแค่1,000 point แต่ว่าปีนี้ก็คือรับเป็น1,200 point เข้ามานะครับในส่วนของตัวนอกจาก
ใช่
Financial ตัวนี้รู้จำได้ไหมว่า Financial เราทำอะไรได้บ้างในส่วน Financial
ก็จะมีทำบัตรเครดิตนะคะแล้วก็ทำ บัตรกดเงินสดทำทัด
ทำทัดสามอย่างเนาะที่เราทำได้
ใช่ค่ะ
ขายประกันได้ไหม
ขายประกันอืมต้อง refer เหรอคะ
ถ้ามี license สามารถ refer ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราพูดของในส่วนของ Financial เนาะที่เป็นบัตรเครดิตกับบัตรแฟลชแล้วก็เดี๋ยวมาพูดเดี๋ยววันวันเรื่องบัตรเครดิตกันนะครับ
โอเค
ก็เดือนที่แล้วเราทำบัตรเครดิตบัตรแฟลชได้กี่ใบ
เดือนที่แล้วทำบัตรแฟลชไปได้หนึ่งใบค่ะ
เดือนที่แล้วได้หนึ่งใบ
ใช่ค่ะ
โอเคเป้าหมายเราเท่าไหร่
แค่เดือนละห้าใบค่ะไม่ต่ำกว่า
ห้าใบเนาะแสดงว่าเราต้องทำถมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนของบัตรเครดิตกันเนาะ
ค่ะ
น้องหญิงพอจะอธิบายพี่ฟังได้ไหมว่าบัตรเครดิตของเรากลุ่มอ่ะเฉพาะกลุ่มโซกับแอบสูลูท มีสิทธิพิเศษหรือว่าข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม
ข้อดีแตกต่างกันยังไง
ค่ะ เอากลุ่มโซก่อนนะคะ Absolute เนี่ยก็เอา Absolute ก่อน
จ้ะ เออแอบสูลูทก่อน
ก็คือแบบคะแนนเนี่ยจะคูณ2นะคะเมื่อใช้จ่ายผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นจุดเด่นเลย
อืม ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตระกูลโซฟาสนะของโซฟาสนะคะก็จะเป็นได้คะแนนเร็วก็คือทุก10บาทเนี่ยจะได้รับ1คะแนนค่ะ
หนึ่งคะแนนครับ
แล้วก็เป็นโซสมาร์ทนะคะก็จะได้รับเงินคืน1%
อืม
ทุกการรายการใช้จ่ายเลยนะคะ
1%เข้าไหน
1%เนี่ยจะเข้า เข้า บัตรวงเงินเข้า
เข้าบัญชี No Fix
อ๋อเข้าบัญชีโนฟิก
ลูกค้าต้องเปิด No Fix ด้วย
อ๋อ
ในส่วนของโซสมาร์ทนะครับโอเค
ค่ะ แล้วก็บัตรโซชิลเนี่ยก็คือจะฟรีค่าธรรมเนียมกดเงินสด3%ค่ะ
โอเคก็ตัวนี้ก็ปกติถ้าตัวบัตรเครดิตเนาะถ้าเราไปกดเงินสดมันจะมีหัก3%นะครับอย่างสมมติว่าลูกค้าเอาบัตรโซฟาไปกดก็คือหักหมื่นละ300อย่างเงี้ยก็ถ้าลูกค้าสมัครเป็นตัวโซน้องหญิงจำได้ไหมว่า
ค่ะ
บัตรเครดิตของเรามีค่าธรรมเนียมอะไรยังไงบ้างแต่ละชนิด
อ่า ของเราทั้งสี่รายสี่บัตรเลยเนี่ยก็คือจะฟรีค่าธรรมเนียมค่ะ
แล้วตระกูล Reserve ล่ะ
อ๋อ Reserve นี่เหมือนจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่มีเหมือนกันตอนนี้บัตรของเราทั้ง6ประเภทไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วนะครับตอนนี้
อืมหกประเภทเลย
ใช่ลูกค้าสามารถสมัครได้ฟรีเลยไม่มีค่าธรรมเนียมตลอดชีพจ้ะ
แล้วก็จะมี บัตรหนึ่งใช่ไหมคะที่มีค่าธรรมเนียมเป็นบัตร ที่
ไม่มีแล้วใช่ Infinite ใช่ไหม
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
Infinite ก็ไม่มีแล้วใช่ตอนนี้คือบัตรทุกประเภทของธนาคารเราก็คือยกเว้นค่าธรรมเนียมให้ลูกค้าเนาะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือบัตรแฟลช
ค่ะ
บัตรแฟลชลองอธิบายพี่ฟังซิว่าบัตรแฟลชดียังไง
ค่ะบัตรแฟลตนะคะก็จะเป็นบัตรกดเงินสดนะคะคือลูกค้าถ้าลูกค้าทำไปอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช้จ่ายเลยก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมเรียกเก็บเลยใช่ไหมคะ
ผิดบัตรกดเงินสดดอกเบี้ยคิดทุกวัน
อืม
ดอกเบี้ยคิดทุกวันบัตรกดเงินสด
ไม่ถ้าเราไม่ใช้อย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ใช้
อ๋อไม่ใช้อ๋อไม่เสียไม่เสียอะไรใช่ครับ
ใช่ ค่ะแต่ว่าถ้าเราใช้อย่างเงี้ยดอกเบี้ยก็จะคิดตามที่
ก็ คิดตามวันที่เราใช้ไปใช่ก็แล้วก็ลูกค้าถ้ามีบัตรแบบเนาะสามารถทำเรื่องโอนเงินเข้าบัญชีได้
กำหนดใช่ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยก็จะถูกลงมากว่าเงินสดด้วย
ค่ะแล้วก็จะมีโปรโมชันที่แบบธนาคารเราตอนนี้ก็มีประกันชีวิตด้วยอย่างเงี้ยโอ้ประกันรถยนต์
โอเค ประกัน ประกันรถยนต์เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถนำมารูดได้แล้วก็จะผ่อน0%นาน10เดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็
ครับ แล้วก็จะมีร้านค้าชั้นนำด้วยเนาะที่สามารถเอาบัตรตัวนี้ได้อย่างล่าสุดพี่ไปเปลี่ยนยางรถพี่ก็ใช้บัตรแฟลชของเรานี่แหละ0%
อืม
10 เดือนได้เลยนะครับก็ค่อนข้างดีนะในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
B-Quik นะครับโอเคทีนี้น้องหญิงในแต่ละเดือนน้องหญิงคิดว่าเราหาลูกค้าจากกลุ่มไหนได้บ้าง
ก็จะเป็นลูกค้าที่มาชำระค่างวดรถนะคะแล้วก็จะเป็นลูกค้าที่มีเงินเดือนกับทางธนาคารเราอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ที่เห็นพบเห็นอยู่ในที่เราดูใน Aros อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็จะแบบมันก็จะสมัครง่ายก็คือมันใช้แค่บัตรประชาชนแค่ใบเดียว
ไม่ต้องใช้เอกสารประกอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนอกจากกลุ่มนี้เรามีกลุ่มอื่นไหมที่คิดว่า
กลุ่มอื่นก็จะเป็นพวกกลุ่มที่มีรายได้ประจำอย่างเงี้ยค่ะ
รายประจำเนาะ
ใช่แต่ว่าก็คือต้องยื่นเอกสาร
ลูกค้าจะขอยังหน่อยเนาะโอเค
ใช่ค่ะ
เท่าที่หญิงมาก็พูดถูกแล้วแหละทีนี้พี่อยากเพิ่มตัวในส่วนของ lead ที่เป็นเงินฝากหรือว่า lead ที่เป็นอยู่กับผู้จัดการนะครับตัวนี้ก็
ค่ะ
อาจจะทางขอผู้จัดการหรือว่าแจ้งมาพี่ได้ว่าพี่โต้หนูอยากได้ lead ขอผู้จัดการให้หน่อยเดี๋ยวพี่หาให้นะครับอีกตัวหนึ่งที่เราจะลืมไปเลยก็คือบัตรเสริม
อ๋อค่ะ อือฮึค่ะ
รู้ไหมว่าลูกค้าหนึ่งคนสามารถหนึ่งบัตรสามารถสมัครเสริมบัตรเสริมได้กี่ใบ
หนึ่งคนสามารถสมัครได้สี่ใบ
สี่ใบแล้วคิดผลงานให้เราได้เท่าไหร่
คิดผลงานให้เราได้แค่สองใบ
สองใบเนาะหนึ่งบัตรเสริมหนึ่งใบได้กี่คะแนน
ได้30 คะแนน
30 คะแนนเห็นไหมลูกค้าหนึ่งรายที่มาชำระสินมาชำระบัตร
โอเค
น้องหญิงรู้ไหมว่าลูกค้าหนึ่งรายเนาะที่เป็นบัตรหลักอะครับสามารถสมัครบัตรเสริมได้ยังไงบ้าง
ค่ะ บัตรหลักนะคะสมัครบัตรเสริมได้4บัตรนะคะแต่ว่าเขาจะให้คะแนนเราอยู่ที่2บัตร
ครับ สองบัตรเนาะหนึ่งใบได้กี่ใบมีกี่คะแนน
ใช่ หนึ่งใบได้30 คะแนนค่ะ
เห็นไหมนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะทำคะแนนในส่วนของบัตรเครดิตบัตรแฟลชเนาะเพราะว่าถ้าเราทำได้ลูกค้าหนึ่งรายสมัครบัตรสองใบก็คือได้อย่างน้อย60คะแนนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมโอเค นอกจากนี้ กลุ่มลูกค้าอื่นๆก็อย่างพวกสมัครสินเชื่อบ้านสินเชื่อบ้านตัวนี้ถ้าเราดู ISL คือลูกค้าบางรายก็คือมี lead ให้เหมือนกันนะครับก็เป็นว่าพี่อยากให้ทุกคนที่มาชำระบัตรเครดิตสินเชื่อเช่าซื้อหรือว่าสินเชื่อบ้าน ลองเอาบัตรประชาชนเนาะไป search ดูข้อมูลด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือลูกค้ากลุ่ม Payroll Status Y กลุ่มนี้ก็คือจริงๆแล้วถ้าลูกค้ากลุ่มนี้ครับมีรายได้ตั้งแต่10,000 บาทขึ้นไป เราขึ้น Status Y เราไม่ต้องใช้เอกสารประกอบนะ ใช้บัตรประชาชนไปได้เลย แล้วก็ print statement เราแนบได้ อาจจะลืมไปก็คือลูกค้าปกติเราเวลาเราดูเนาะเราดูเฉพาะ lead ว่าลูกค้ามี P score ไหมแต่เราลืมไปว่าบางคนเป็น
ค่ะ
status Y ถ้า status Y ก็คือถ้าเงินเดือน10,000ขึ้นไปก็คือไม่ต้องใช้เอกสารเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับฝากตัวนี้ด้วยโอเค ทีนี้น้องหญิงมีความกังวลใจอะไรไหมว่า จะทำในส่วนของบัตรเครดิตตัวนี้เดือนละ5ใบ
ก็จะมี ลูกค้าจะไม่ค่อยสนใจแบบว่าเราอาจจะแบบ <laughs> ยังไงคะเราอาจจะให้ข้อมูลลูกค้าไม่เพียงพอใช่
ไม่ครบถ้วนโอเคก็ในส่วนของถ้าลูกค้าตัดสินใจอยู่ลูกค้ามีความสนใจแล้วแหละแต่ว่ายังตัดสินใจอยู่น้องยังสามารถส่งซิกแจ้งพี่หรือว่าน้องแมนหรือว่าพี่แมนหรือว่าพี่ๆท่านอื่นได้นะครับลูกค้าส่วน
ใช่ค่ะ
คนนี้สนใจช่วยปิดหน่อยเนี่ยก็คือสามารถส่งซิกได้นะครับ
หนูมีค่ะเดือนนี้หนูก็มีนะคะคนหนึ่งที่แบบว่าหนูแนะนำไปแกก็บอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับมานะอย่างเงี้ยหนูก็ให้นำบัตรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้
แล้วแกก็ติดต่อกลับมาก็มาทำเลยก็ได้แล้วใช่
ก็ได้แล้วเห็นไหมลูกค้าจะสนใจเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกคือบัตรของเราค่อนข้างจะโปรโมชั่นเยอะอย่างผ่อนพวกประกันก็0% 10 เดือนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีผ่อนที่ไปดูก็พวก iPhone หรือว่าร้านค้าชั้นนำเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการแนะนำลูกค้าเนาะ มั่นใจไหมว่าเราจะทำได้
ก็มั่นใจอยู่ค่ะใช่
ค่อนข้างมั่นใจเนาะเพราะว่าเราเคยทำได้นะปีที่แล้วพี่จำได้ว่าเราทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ปีนี้เราไม่ยังไม่ลืมอีกนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้ก็ค่อนข้างจะ
ใช่
ครบถ้วนแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะลองติดตามในส่วนของผลงานของน้องหญิงทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบนึงวันพักวันที่18เนาะ18เดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ไปทำงาน
ได้ค่ะ ได้
ขอบคุณน้องหญิงมากๆนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ